โซนนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามันตรงกลางหลังประตูพอดีแล้วลมทิศทางลมอ่ะพี่ธงลมมัน
อืมอืมพุ่ง ใช่
อืม
เข้า
เข้ามา
อืม
มันพัดเข้าไปนั้นน่ะ
ในสนามนะเออ
ผมเห็นนักกีฬาแสบตาเนี่ย
อืม
หลายคนไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้เขาก็หงุดหงิดนะ
แล้วก็กลายเป็นว่าขอความร่วมมือจากโฆษกว่าเฮ้ยขอบคุณมากที่หยุดจุดพลุซึ่งมันไม่ต้องขอบคุณเพราะคุณไม่ควรจุดแต่แรก
คราวนี้ถ้าห้ามเขาไม่ได้เนี่ยขออนุญาตพูดตามตรงเลยคือสโมสรต้องทำอะไรนะครับ
ใช่ไม่ได้นะ
ผู้บริหารต้องทำอะไรบ้างนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะเสียแฟนบอลที่ดีออกไป
อืม ถูกไหวนะ
นี่เรื่องนี้ด้วย
เอาสิเอาสิเออเออจะถามพอดีตะกี้เห็นหลายคนคอมเมนต์มาถามถาม
เรื่องพลุ โอ้โห เฮ้ยพี่ผมไม่ได้ลืมจะพูดนะนี่ขอบคุณที่เตือนมากเลย
ถามพี่เจก่อน ถามพี่เจก่อนในฐานะที่คุณไปอยู่ในสนาม
เออเออเออ โอ้โห
เรื่องพลุมันทำไมมันไม่จบไม่สิ้นวะพี่เจ
ผมว่าตอนเนี้ย
เดี๋ยวพี่ก็พูดสั้นๆนะ
ได้เลยพี่โทเอาเลย
เอาสั้นๆก่อนนะ
เอาเลย
แฟนบอลเมืองทองโคตรดื้อเลย อาเจ
ก็คือบรรยากาศในวันนั้นนะครับคือถ้าใครเห็นส่วนใหญ่ คือมันไม่ใช่เกมที่เป็นเกมในลีกเนาะถ้าเป็นพวกฟุตบอลที่มันจัดการแข่งขันหลักๆอ่ะมันโดนปรับไม่รู้กี่บาทเลยนะ
อ่าอ่า ใช่
คือปัญหาคือแล้วไม่ใช่ไม่เคยเกิดนะ
โดนมาไม่รู้กี่รอบแล้ว
คือผมไม่เข้าใจว่าเขาจะส่งสัญลักษณ์อะไรไม่แน่ใจแต่ว่าไอ้เกมนี้มันเป็นเกมการกุศลด้วยไง
อืม
อืม
ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างนึงคือถ้าคุณอยากให้มันมีเกมนี้ถ่ายลงในทีวีเนี่ยคือมัน
อืม
มีเวลาโฆษณาและถ่ายทอดสดของมันอยู่
ครับ
อืม
ถ้ามันล้นแล้วรายการอื่นต่อเนี่ยคือเขาอาจจะถ่ายบอลไม่จบได้เหมือนกันนะอันนี้ต้องเห็นใจเขาด้วยแล้วก็แบบ
อืม
อืม
เตือนครั้งหนึ่งไม่ว่ากันถือว่าอาจจะแบบว่าสนุกเพลินอย่างเงี้ยไม่
อืม
เห็น
ว่ากันแต่ว่าอันนี้ทุกลูกเลย
เห็นก็บอกว่ายิงเข้าปั๊บจุดยิงเข้าปั๊บจุด
ก็ทุกลูกที่เมืองทองได้ประตูอ่ะจุดหมด
แล้วก็ แล้วก็กลายเป็นว่าขอความร่วมมือจากโฆษกว่าเฮ้ยขอบคุณมากที่หยุดจุดพลุซึ่งในมุมเจ๊นะคนนอกที่ไม่ได้ไป
อืม
มันไม่ต้องขอบคุณเพราะคุณไม่ควรจุดแต่แรก
อืม
ใช่ครับ
ถูกไหม
คราวนี้มันต้องไปดูว่าอันนี้พูดตามตรงเลยคือเราอาจจะไปห้ามเขาเนี่ยลำบากเพราะว่าถ้าเราห้ามเขาได้เนี่ยตั้งแต่ลูกแรกลูกสองจะไม่มีแล้ว
อืม เออมันต้องหยุดแล้วไง
คราวนี้ถ้าห้ามเขาไม่ได้เนี่ยขออนุญาตพูดตามตรงเลยคือสโมสรต้องทำอะไรนะครับ
ใช่ไม่ได้นะ
ผู้บริหารต้องทำอะไรบ้างนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะเสียแฟนบอลที่ดีออกไป
อืม ถูก
คือผมก็ได้บอกว่าพฤติกรรมแบบนั้นมันดีไม่ดีแต่ว่าเราเห็นกันอยู่ไม่ต้องพูดดีกว่า
เออเออเออ
ว่ามันดีหรือไม่ดีแล้วก็ส่วนรวมเนี่ย โซนนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามันตรงกลางหลังประตูพอดีมันส่งผลกระทบต่อควันมันแล้วลมทิศทางลมอ่ะพี่ธงลม
อืมอืม ปุ๊บ ใช่
อืม
มันเข้า
เข้ามา
อืม
มันพัดเข้าไปนั้นน่ะ
ในสนามนะเออ
ผมเห็นนักกีฬาแสบตาเนี่ย
อืม
หลายคนไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้เขาก็หงุดหงิดนะแล้วก็บางทีแบบเกมมันหยุดไปอ่ะคือโหคนมันวิ่งเนี่ยหัวใจมันเต้นแบบกำลังมันกำลังขึ้นเลยอยู่ที่หยุดเงี้ยขึ้นขึ้นลงลงเงี้ยมันมีผลเหมือนกันนะครับ
heart rate คนละแบบนะอืม เออ
แล้วก็ผมว่าตอนเนี้ย มันต้องจัดการในมาตรการพวกนี้คือ เราก็ไม่อยากเสียแฟนบอลคนไหนไปหรอกผมว่ากลุ่มนี้ก็สำคัญอันนี้พูดตามตรงในแง่ของการเชียร์นะดุดันดีแต่ว่าพฤติกรรมบางอย่างเนี่ยมันไม่เหมาะสมอันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ อืมอืมอืม เออ
ถ้าเราเตือนเขาไม่ได้
ต้องหาวิธีจัดการ
มาตรการในการอะไรไหมครับเจ๊ดำมาตรการในการที่ อุปกรณ์ที่เข้าสนามอะ
เออ
เวลาขนเข้าก่อนเวลาไม่ต้อง
ถูกมันต้องเคลียร์ตรงนั้น
เพราะถ้าเกิดเข้าสนามได้อะ
ใช่
เขาจะไปไว้
ถูกต้อง
เขาจะมีที่ไว้ของเขา
เออมันมีที่ซ่อนที่แอบอยู่แล้วใช
สนามเนี่ยมันจะมีที่แอบอยู่ทุกที่แหละนะครับราชมังก็เป็น
่
อืม
อืม
บางทีจะมีให้แฟนบอลเนี่ยเข้าไปเตรียมของก่อน
อ
แต่ว่าแฟืนบอลของทีมชาติไทยเนี่ยไม่มีปัญหาเขาน่ารักไง
ม
อืมใช่
เขาจะเอากลองไปวางเอาธงไปวางเอาผ้าไปเตรียมไว้เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันดูเกมเขาก็อยากจะเดินเอาพูดตรงกินเบียร์อะไรก่อนเข้าสนามอะไรก็เป็นความสนุกของเขาแต่อันเนี้ย
อ่าเอาผ้าไปผ้าไปผ้าไปขึงอะไรอย่างงี้เออ อืมอืม อืมอืม
ผมแนะนำว่าสโมสรต้อง action แล้วครับเพราะว่ามันอันตรายมากๆครับใช่
ไม่ได้นะอันตรายมาก อันตรายมากแล้วก็บางคนที่คอมเมนต์เห็นมาบอกว่าเลียนแบบเมืองนอกหรือเปล่าเมืองนอกก็ไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชม
ถามมันเคยมีไหมมันมีแต่มันไม่ได้แล้วใช่
เมืองนอกก็ไม่ได้แล้วนะ เมืองนอกเนี่ยก่อนหน้านี้จุดนะพวกบอลเยอรมันถ้าเราเห็นน่ะกำแพงเหลืองของดอร์ทมุนด์น่ะ
ครับ
ไอเวสต์ฟาเลนน่ะจุดนะช่วงหลังไม่ได้ปรับเงินจนพูดง่ายภาษาบ้านเราปรับขี้แตกอ่ะ
อืม
ปรับจนต้องการ์ดที่ต้องแบบ ไม่ได้เลยความปลอดภัยแล้วต้องเช็คหมดกระป๋องกระเป๋ามีอุปกรณ์อะไรไม่ได้เลยนะ
ใช่
คือตอนนี้มันต้องเลือกเพราะว่าปรับอ่ะอย่างที่เจ๊ดำบอกอ่ะไทยลีกก็ปรับแล้วแต่แมตช์เนี้ยมันเหมือนไม่มีมาตรการอะไรรองรับ
อืม อืม
เขาก็เลยผมคิดเลยคิดว่าเขาจะทำแต่ในไทยลีกเนี่ยผมว่าคงไม่ทำแต่ปัญหาคือถ้าเกิดมันเกิดนะทุกกรณีก็ตามเนี่ยพอโดนปรับเนี่ยผมว่าถ้าสโมสรไม่
ก็เดี๋ยวรอดู ใช่
action อ่ะคุณต้องแบกรับกับไอ้สิ่งที่คุณต้องเจอแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ
ใช่ แล้วจุดหนึ่งอย่างของเมืองนอกเนี่ยเขาไม่ได้ปรับแค่สโมสรนะผู้ชมเขาปรับไอ้คนที่พกพลุเข้าไปด้วยนะ
อืม อืม
ใช่ครับ
ปรับแฟนบอลคนนั้นบางทีห้ามเข้าสนามกี่เดือนหรืออะไรงี้ว่าไปเลยนะ
อันนี้ ต้องทำใช่ต้องทำคือทั้งกลุ่มอันนี้พูดตามตรงแล้วก็ถ้า บอร์ดบริหารหรือทีมงานในสโมสรยังคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่สำคัญเนี่ยผมบอกเลย คุณจะเสียแฟนบอลรอบๆที่เหลืออยู่ออกไป
นี่ไงคุณเนี่ยคุณอะไรคอมเมนต์บอกว่าลูกร้องไห้เพราะมีคนจุดพลุ เพราะว่าเด็กๆเข้าไปดูเยอะเหมือนกันโอเคเราไม่ต้องเอางี้เราตัดเรื่องเยาวชนเรื่องเด็กออกไปแต่มันเป็นเรื่องความถูกต้อง ในเมื่อเขาห้ามว่าอย่าทำก็ไม่ควรทำแค่นั้นเอง
ใช่แล้วก็ที่สำคัญมันก็คือว่าถ้ามันมีปัญหาเรื่องแบบไฟไหม้เนี่ยมันงานงอกนะ
เนาะ
แล้วมันไม่ใช่มันเกิดไม่ได้นะไม่ใช่มันเกิดไม่ได้นะ
ถูกมันเอาไม่อยู่นะ เขาบอกว่าเซอร์เบียจุดแล้วไงพี่ไทยต้องจุดตามเหรออันนี้ก็เห็นด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกไปมันเป็นกลุ่มเล็กๆเพราะฉะนั้นเราต้องจัดการกับพี่ๆเหล่านั้นให้ได้นะด้วยความเคารพ
จริงๆพวกนี้ที่มันเป็นเนี่ยที่เขาพูดเมื่อกี้มันก็คือทฤษฎีเลียนแบบของเจ๊ดำถูกไหม
อืม
แต่สุดท้ายอ่ะคุณต้องดูเลยว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งดีกับไม่ดีอ่ะเลียนแบบสิ่งดีสิใช่ไหม
ถูก ใช่ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องอ่ะนั่นก็คือเรื่องพลุที่หลายคนถามมาก็ในมุมพี่ธงก็พูดไปแล้วสั้นๆในมุมเราสองคนก็
ครับ
คือไม่มีใครสนับสนุนหรอกเอาแค่นั้นแหละเราเห็นตรงกับแฟนบอลทุกคนที่ไม่เห็นด้วยหรอกครับเรื่องนี้
ขยายความให้เรียบร้อย ตามนั้นตามนั้นตามนั้น
ครับ